งานชิ้นพิเศษที่ผมได้เขียนแบบเอาไว้จากเมืองกุสินารา เสร็จออกมาเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวจะอธิบายรายละเอียดให้ฟังนะครับ แต่ขอย้อนกลับไปถึงที่มาของงานชิ้นนี้กันก่อน สาละวโนทยาน หรือป่าไม้สาละสถานที่พระพุทธเจ้าทรงดับขันธปรินิพพาน และเป็นสถานที่ถวายพระเพลิงพระพุทธเจ้าในเมืองกุสินาราครับ กุสินาราจึงจัดเป็นพุทธสังเวชนียสถานที่สำคัญแห่งที่สี่ในสี่สังเวชนียสถานของชาวพุทธ ปัจจุบันกุสินารามีอนุสรณ์สถานที่สำคัญคือสถูปใหญ่ ซึ่งเป็นรูปโอคว่ำ ซึ่งพระเจ้าอโศกมหาราชเป็นผู้สร้างไว้ มหาปรินิพพานวิหารตั้งอยู่ด้านหน้าในฐานเดียวกันกับสถูปปรินิพพาน ภายในประดิษฐานพระพุทธรูปปางเสด็จดับขันธปรินิพพาน คือพระพุทธรูปนอนบรรทมตะแคงเบื้องขวา ศิลปะมัทุรามีอายุกว่า หนึ่งพันห้าร้อย ปีครับ และเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ได้มีการจัดสร้างวัดไทยกุสินาราเฉลิมราช ซึ่งตั้งอยู่กึ่งกลางระหว่างสาลวโนทยาน ซึ่งเป็นสถานที่ดับขันธปรินิพพานของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ห่างกันประมาณ ห้าร้อย เมตร และห่างจากมกุฏพันธเจดีย์สถานที่ถวายพระเพลิง พุทธสรีระประมาณ ห้าร้อย เมตร โดยมีเนื้อที่ สิบสี่ ไร่ และเมื่อปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ครับ วัดไทยกุสินารามเฉลิมราช ได้มอบหมายให้กองกษาปณ์กรมธนารักษ์จัดสร้างเหรียญที่ระลึกโครงการจิตรกรรมฝาผนังพระอุโบสถ วัดไทยกุสินาราเฉลิมราชที่ประเทศอินเดียครับ นับเป็นความอัศจรรย์และโชคดีของผมครับ ซึ่งเป็นที่มาของงานชิ้นนี้ครับด้านหลังจะเป็นรูปสี่สังเวชนียสถานครับ ขอบพระคุณกับทุกๆกำลังใจที่มีให้กับพวกเราเสมอมานะครับ เดี๋ยวถ้างานเสร็จยังไงผมจะนำมาให้ชมอีกครั้งครับ ขอบพระคุณอย่างยิ่งจากใจครับ สวัสดีครับ จากพุทธประวัติเบื้องต้นนะครับ และความสำคัญของเหรียญชิ้นนี้ถือว่า งดงาม แล้วก็ออกแบบได้ งดงามหมดจดมากๆนะครับ เห็นไหมครับ พระพักตร์พระองค์ท่านงดงามมากๆ ด้านหลังของเหรียญอย่างที่เคยเรียนให้ทราบไปแล้วก็เป็น สังเวชนียสถานทั้งสี่นะครับ นี่นะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญที่ออกแบบได้ เนียบสุดๆเลยครับ ผมจึงได้นำมาออกแบบเพิ่มเติมโดยการใส่ ไข่ปลาและลวดเกลียวด้านข้างนะครับ และ ด้านข้างนี่เป็นการฉลุลาย ร้อยล้านพันตำลึงของเรานะครับ แล้วก็ใส่เพชรซีกเหลี่ยมลูกโลกโบราณน้ำงามเห็นไหมนะครับ สีขาวงดงามเป็นเพชรโบราณ เพื่อให้ล้อกับ ชิ้นงาน เพราะว่าชิ้นงานนี้มีประวัติศาสตร์ที่ทรงคุณค่ามากๆ ผมจึงได้เลือก เป็นเพชรซีกเหลี่ยมลูกโลกครับ ด้านบนเป็นดอกบัว เพื่อบูชาพระองค์ท่านนะครับ โอ้โห เห็นไหมครับ เหรียญนี้ วิจิตรงดงามมากๆ โดยเฉพาะ องค์เหรียญ ด้านหน้าและด้านหลัง ถือว่าเป็นการออกแบบที่ สมบูรณ์ งดงามหาที่ติไม่ได้เลยครับ สอบถามเพิ่มเติมกับพวกเราได้ที่ ไลน์ แอด Maithong เก้าเก้า นะครับ หรือว่า inbox ก็ได้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยว หลานๆก็จะตอบให้นะครับ เพราะว่าเหรียญนี้เนี่ย ผมทำเพียง ชิ้นเดียวเท่านั้นเองครับ กราบสำนึกคุณในพระพุทธองค์และ ขอบพระคุณกับ เพื่อนๆทุกๆท่านนะครับ ที่เป็นกำลังใจให้กับพวกเราเสมอมา ขอบพระคุณครับ